สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับเนาะ สวัสดีผู้ชมทางบ้านน้ำนะครับเนาะ วันนี้ก็ ไปย่างตลาดนัดวันเสาร์คือเขาเนาะครับเนาะ พอดีกับฝนตกแต่เช้าบ่ได้ย่างไปใดเลยครับ บ่ได้ย่างฝนตกเนาะครับเนาะไปฮอดกับไปซื้อทุเรียนต้นหนึ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือชะนีนะครับเนาะชะนีไข่ เสานี่ขายแพงหน่อยนึงเสานี่ครับนี่ ต้นละร้อยครับผม นี่ต้นละร้อยอันนี้ ชะนีไข่จริงเป็นกิ่งคางนะครับเนาะ เพิ่งจะเอามาแซมหลุมเก่านะครับเนาะหลุมเก่า ส่วนหลุมเก่าก็ ปลูก สองปีที่แล้วนะครับเนาะสองปีที่แล้ว รุ่นนั้นผมก็ซื้อ มาทั้งหมด สองปีที่แล้วนี่ปีหก หกหกนะครับเนาะ สองหก ซื้อมาแปดสิบต้นนะครับทั้งหมดเนาะแปดสิบต้น ปัจจุบันนี่ รอดอยู่ต้นหนึ่งหรือสองต้นนี่แหละครับผม เพราะรุ่นนั้นโดนโดนยาคุมอ้อยนะครับเนาะรุ่นนั้น ปีปีสองปีที่แล้วนะครับเนาะ รุ่นปีกายนี่ก็เอามาแซม ไม้ทั้งหมดก็ตกแปดสิบต้นคือกันนะครับเนาะ ปีปีละแปดสิบต้นนะครับเนาะ มีปีนี้แหละครับทยอยปลูกเนี่ยเพราะว่าต้นเก่ามันเขาเหลืออยู่ ต้นเก่าเขาก็ไม่ได้ตายเนาะ ไม่ได้โดนยาคุมคือปีก่อนนู้นนะครับเนาะสองปีที่แล้วนู้น ส่วน โคกผมก็โยกไว้แต่ปีพุ่นแล้วครับนี่ โคกนี้ยกสูงประมาณเลยหัวเข่าพุ่นแล้วเด้อครับเด้อนี่เลยหัวเข่าพุ่นละ แต่ช่วงนี้ถ้าน้ำฝน ฝนตกแห้งๆแท้ๆก็น้ำท่วมเหมือนกันนะครับเนาะ น้ำจะท่วมมา แต่ท่วมประเดี๋ยวประดาวนะครับเนาะฝนหยุดเขาก็ หายแล้วครับนี่ อันนี้ก็โคกใหญ่เพราะนั่นอยู่ครับนี่ใกล้ๆเคียงกับรถหกล้อน้อยพุ่นละ ขุดเอาล้วนๆเนาะครับเด้อ ใส่จอบขุด ปุงกีนะครับเนาะปุงกี ปุงกีขุดมุนขึ้น สำหรับ มือใหม่ที่เขามาเบิ่งก็ อยากจะปลูกที่ยังไม่เคยปลูกก็ปลูกได้แล้วครับเนาะปลูกได้ทุกท่านแหละครับผม ปลูกถ้าที่ต่ำเขาก็ เป็นที่นาที่กระเทือนเขาก็ยกโคกนะครับเนาะ อันนี้แตะก้อนก็เป็นที่นานะครับเครื่องนี้ แตะก้อนเป็นที่นาหกมากครับ อันนั้นน้ำดำนะครับเนาะต้นนั้นน้ำดำ ปลูกปีแล้วนะครับเนาะได้ขวบหนึงนั่นแหละ แต่แท็กซี่ทางนู้นยังไม่ได้ปลูกนะครับเนาะที่ทางนู้นไปหาปลาป่าหมด เพราะเป็นที่ต่ำนะครับเนาะ น้ำท่วมแห้งทางนั้น ทางนี้ก็ท่วมหลากมาพี่ละน้ำจะหลากไหลมาทางนี้นะครับเนาะ ไหลทางนี้พาลงไปกุละครับตะวันออก กุละไหลลงจังหวัดสระแก้วกุละน้ำแถวนี้ครับ น้ำจะไหลลงสระแก้วเข้าสู่ จันทคามไปพุ่นละเนาะครับเนาะกบินบุรีไปพุ่นละ ขันแรกก็ขันแรกก็เขาจะกันก่อนเนาะครับเนาะท่วมเนาะเขาจะกัน เขาจะกันแล้วก็ แถว สระแก้วนะครับเนาะสระแก้วออกกบินบุรีไปพุ่นละจันทคามเนาะครับเนาะน้ำสายเนี่ย น้ำสายนี่ก็มาไกลนะครับเนาะคุณสอยดาว น้ำสายนี่ก็ไปร่วมกันเนาะครับเนาะไปร่วม สายเดียวกันเนาะครับเนาะ ไปรวมกันเนาะครับรวมกันที่เขาชะกันจังหวัดสระแก้วเลยเนาะครับเนาะ น้ำก็ท่วมแห้งแล้วครับ ทีมนี้ก็เอาทุเรียนมาซ่อมนะครับเนาะ สำหรับที่ ตำที่กระเทือนห้องกับยกล่องใครมีตังแน่ก็ ขุดล่องแน่เนาะครับเนาะขุดล่องเป็น แบบอะไรล่ะของใส่ไก่นะครับเนาะ ที่เฮ็ดคูกว้างแน่ครับเนาะจะหกเมตรเนาะครับเนาะ ทางกลางก็เลี้ยงปลาได้ครับเลี้ยงปลาเลี้ยงนี่ได้เนาะเอาน้ำใส่ รถทุเรียนได้ ได้กินปลาพร้อมได้ขายพร้อมนะครับเนาะ แต่มีทุนเฮ็ดเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นที่กระเทือนแบบนี่ก็แบบผมนี่ก็น้ำท่วมชั่วว่างชั่วข้าวก็ ใส่รถไถไถมุนสูงๆก็ได้กันนะครับเนาะปลูก ยังไงก็ใส่จอบมุนเอาคือผมนี่เนาะครับเนาะ แต่ซีกซีกด้านนู้น ทั้งตำแห้งๆมันล้อไมโครเหรอครับผมล้อไมโครมาขุด ล้องบประมาณเนาะมันมีจักเทีย ใส่ใจพอแต่ละเดือนนะครับเนาะ คลิปนี้ก็มาปลูกให้เบิ่งนะครับเนาะปลูก ซื้อมากับปลูกเลยครับเนี่ยซื้อมาปลูกเลย เป็นชะนีไข่นะครับเนาะต้นละร้อยอันนี้ต้นละร้อยเสานี่ ถามหาต้นละสิบบาทห้าสิบบาทบ่มีมือนี่ อันนี้ต้นสองปีที่แล้วอยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะนี่ สองปีที่แล้วครับผม ถามว่าถ้าตัดห้าขด ที่ไปตัดแบบไหนเนาะครับเนาะนี่ครับ นี่พี่น้องมองมองผมจับอยู่นี่ ปากถุงนะครับเนาะ เราตุดถุงบักลึกบักยาวนะครับเนาะ แล้วเขาจะไปตัดห้าขดได้ยังไงแม่นบ่พี่น้องบางไง นอกจากจะดึงต้นขึ้นมานะครับเนาะ จังไดก็ตัดบ่ได้นะครับต้องห้าขด เราจะเห็นแต่อยู่ช่วงช่วงปลายถุงนะครับเนาะ งั้นการซื้อทุเรียนก็คือเฮาวัดดวงนะครับเนาะ วัดดวงว่าหากหากของเขาเดี๋ยวหากแก้วเขานี่เขาจะ ลงตรงบ่นะครับเนาะ ถ้าลงตรงก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะจะเจริญเติบโตได้นะครับเนาะ นี่แหละครับที่ปลูกทุเรียนยากๆก็คือจังซี่แหละครับผมนี่เบิ่งเอาพี่น้อง สำหรับ ท่านอยากได้อยากจะปลูกนะครับเนาะ คือตายก็คือปลูกใหม่แหละครับ ไม่ต้องไปคิดอย่างมากนะครับเนาะตายคือปลูกใหม่ คือผมนี่แหละครับผมปลูกมาสองสามปีติดแล้วนี่ ปลูกทั้งหมดมันสี่ปีแล้วนะครับเนาะ แต่รุ่นแรกเลย เขาตายย้อนบ่มีน้ำหดนะครับเนาะแต่ก่อนไม่ได้มีเงินเจาะบาดาลนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้คือปากถุงเด้อครับนี่นี่ตรงตรงนี้ก้อยผมนี่ปากถุงครับนี่ เราตูดถุงก็อยู่ลึกพุ่นครับที่ไปพ่อห้าขดได้ยังไงเนาะครับพี่น้องเนาะ เราก็ไปเห็นแค่ ช่วงปลายๆเท่านั้นนะครับเนาะตัดได้ก็บ่มีผลนะครับ เขาขดตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับเนาะ เราต้องหาแบบซื้อวัดดวงนะพี่น้องซื้อวัดดวง คือตายคือปลูกไม้นะครับเนาะตอนนี้มาปลูกเบิ้งนะครับเนาะ ผมก็บดตัดหากที่เก่าแล้วครับผม ผมจะแกะให้เห็นเลยครับนี่ว่าบดตัดหากแท้ๆเลยครับ ตอนนี้ไม่ได้เอาขากล้องมาตั้งขากล้องมีอยู่ครับไม่ได้มาตั้ง ตานเอาไปครับขออภัย ตัดให้ท่านผู้ชมเบิ่งคักๆเลยนะครับเนาะ ตัดแบบนี้เลยครับนี่ แต่อาจจะแตกเลยครับเนาะโอ้แตกอีหลีทำตัวนี้ จะรอดบ่รอดกับบ่ฮู้กันแล้วเนาะเสียงวัดดวงกันแล้วนี่ แป๊บนึงครับเดี๋ยว ทุ่มยี่แตก ครับผมเนี่ยแกะเบิ่งแล้วครับนี่ พี่น้องเห็นห้าขดเขาบ่ครับนี่ รากขดเขาบ่ง่ายนะครับ อันนี้คือรากแก้วเขาจะแทงลงไหมนะครับเนาะ หักไปแล้วครับนี่หักไปแล้ว เขาจะแทงรากลงไหม ถ้าเขาตัดเขานี่ครับตัดเขาปุ๊บ เขาโอกาสรอดจะยากอยู่ครับเนาะเพราะ เชื้อราจะเข้านะครับเนาะ ฉะนั้นผมจะบ่ตัดนะครับเนาะผมจะใส่ลงหลุมให้เห็นเลยครับเนาะ ว่าผมบ่ตัดแท้ๆเลยครับ ครับ จะยกจังซี่เลยครับนี่ ติดมานำอีก ครับ บ่ได้ตัดก็ครับเด้อ เอาลงหลุมมีท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะจังซี่เลย ว่าบ่ได้ตัดแท้ๆเนาะครับเนาะ นี่แหละการปลูกของผมเนาะ ผมลองมาเฮ็ดมาทุกอย่างแล้วนะครับ ตัดราก กับบ่ตัดรากนี่ครับเนาะ แสดงว่าที่ผมบ่ตัดรากนี่รอดมากกว่านะครับเนาะถ้าตัดรากนี่ เปอร์เซ็นต์หน่อยนะครับเนาะ บ่รู้คือกันนะครับเนาะถ้าผม ปลูกมาก็เป็นอย่างสั้นหมดนะครับเนาะ แต่ท่านอื่นจะปลูก แบบใดผมก็บ่รู้กันนะครับเนาะ ผมก็เคยเบิ่งคลิป ของ บรรดาเซียน ใหญ่ๆนะครับเนาะ เคยเบิ่งเขาอยู่ครับผม แต่ก็ บางท่านก็บอก บ่ตัดรากขดบางท่านก็บอกตัดรากขดเนาะครับเนาะ แล้วแต่ จังว่าเรานะครับเนาะ ส่วนผมก็บ่ตัดครับ เขาจะส้มครับถ้าตัดรากขดเขาจะส้ม อันนี้ผมจะถมมิดเลยพี่น้องนี่ ถมมิดที่เลยเพราะว่า ข้างบนเนี่ยรากเขาจะออกข้างบนนะครับเนาะ เดี๋ยวดินก็ยุบนะครับเนาะเดี๋ยวดินก็ยุบ สิแล้วครับนี่ แค่นี้ก็แล้วแล้วครับผม ปลูกทุเรียนปลูกง่ายอย่างนี้ครับพี่น้อง ปลูกง่ายครับ ยากตอนดูแลนี่แหละครับผม ก็ตามด้วย น้ำมะรุดเนาะครับเนาะตอนนี้กันน้ำมะรุดนี่เลย ผสมเชื้อราเนาะครับเด้อ ผสมเชื้อราก่อน ท่านใดถนัดเคมีก็เอาเคมีนะครับเนาะ เป็น เมทาเล็กทิวหรือว่า แมงโกเซบบวก ใส่บวกทานินนะครับเนาะผมใส่ไมโครเซฟกับบวก ใส่บล็อกทานินนะครับเนาะของผมใส่ กล้องเดียวสองตัวนะครับเนาะ เพราะผมทำผักผมก็ต้องใส่แบบนี้นะครับเนาะเพราะผมไม่ต้องซื้อหลายอย่างนะครับเนาะ ซื้อตัวเดียวกล้องเดียวมียาสองตัวบวกนะสองสองตัวบวกนะครับเนาะ ครับ ท่านใดจะทำตามเลียนแบบ ก็ได้ห่วงนะครับเนาะ บ่ได้ห่วงลิขสิทธิ์นะครับเนาะ ทีนี้ไข่นะครับเนาะก็ จะถ่ายทำความคืบหน้าให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะว่าเป็นอย่างไร การบ่ตัดรากนะครับเนาะ ผมปลูกรุ่นแรกผม ผมตัดรากได้ครับพี่น้องนี่ ผมตัดอยู่ครับแต่ว่าเขาจะมาล่วงอยู่คนมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ ก็ตัดได้แค่อยู่ตรงปลายนะครับเนาะตัดได้ตรงปลาย อันนี้รากเก่าเขานะครับเนาะรากเก่าเขาเขาขุดนี่ครับนี่ อันนี้เขาอยู่ปากตุงนะครับเนาะตัด ขว้านกับแต่คือไม่เห็นเนาะครับเนาะครับเนาะ ก็ต้อง แกะต้นออกมาเพื่อเลยครับยังเห็นหากขดเนาะ แสดงเขาก็เลยบรอดนะครับเนาะนี่เพราะว่าระบบรากเขาบ่ค่อยดีนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องวัดดวง กับการ เพาะการพันธุ์เนาะครับเนาะการพันธุ์เกี่ยวกับพันธุ์เนาะครับเนาะ วัดดวงกัน เอ่อถ้าถ้ารากระบบรากเขาดี เขาก็โตไวนะครับเนาะมันเกี่ยวกับระบบระบบรากนะครับเนาะ จะใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็อยู่ที่ระบบรากเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ยาวแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้แหละครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมมื้อนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม